บานบ้าเหรอหรือยังไงทุกคน เอาละเราก็จะอุ้ยเอาติดติดอุ้ย ดุ้งโหยงเลย มันหลุดออกมาจากเหล็กได้ไงเนี่ยว้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับ BeebBai นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมผีนะ ไม่รู้ว่าเราจะมาเล่นผีหรือผีเล่นเรานะครับผม ซึ่งเปลี่ยนจากบรรยากาศจากการเล่น Roblox มาเล่นเกมผีกันบ้างนะครับนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับผมปัง เอ้า มันเปิดมางี้เลยเหรอ เมาส์มันช้าแปลกๆครับ อันนี้มีอะไรเนี่ย มีผีแล้วก็อะไรสักอย่างนะครับผมคง ไม่อะไรหรอกมั้งไม่สำคัญหรอก เอาเอ้ยเอาแล้วเรากดออกไงครับ เรากดออกไงได้ เอานี่ไงได้ละ มีอะไรให้สำรวจไหมเปิดไฟ โอ้มีกระตุกนิดหน่อยนะครับโหลดผีไปเนี่ย เฮ้ยอันนี้ประตูไปได้เปล่า กดอีเฮ้ย สวัสดีครับ พี่หลองเลย ว้าว สวัสดีครับลุง เอา โอ้ยังดีจะเป็นผ่าหมกนะครับผม <laughs> เอาละเราโอ้ยมุมกล้องมันดูสายๆนะครับผม เราไปประตูไหนได้บ้างเราลองมาประตูนี้ก่อนแล้วกันนะ ไปโอ้ย ว้ายลุง โอ้ my god โดนเหล็กเสียบตูด โอ้ shit โดนเหล็กเสียบตูดนะครับผม มีอะไรให้เราสำรวจไหม หนึ่งอ๋อ น่าสงสารโอ้โหน่าจะปักลึกอยู่นะครับผม เอาละไปสำรวจห้องต่อไปกันดีกว่า ห้องนี้ล่ะ เบรกโอ้ย ลุง มันก็สตีน เฮ้ยคุยกันก่อน <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย เกมที่ผมเจอมาใน Steam นะ เห็นมันราคาถูกผมเลยลองซื้อมาเล่นดู ลองอันนี้สิ ไม่มีอะไรนะ หู เอ๊ะไม่มีนะครับผม มันอ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับผมไม่เก่งอังกฤษนะ อุ้ย อะ แม่งให้นิ้วกลาง ไม่กูสตีน ไม่กูสตีนนะครับ <laughs> ไม่เกลียนนังวะสรุปมันเป็นเกมผีหรือเป็นเกมอะไรวะเนี่ย เอาละผม ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ไปห้องต่อไป ฝากไว้ก่อนเฮ้ยฝากไว้ก่อน ห้องนี้มั่ง ว้าว ห้องนี้หรูหราหมาเห่ามาก เฮ้ย ว้าว ให้ทำอะไรอ่ะ ให้เลือกไพ่เหรอไม่เลือกอะไปเลยดีกว่า เอาไปไม่ได้ด้วยไม่งั้นเกมไม่ดำเนินนะฮะ เอาเป็นว่าเลือกขวาสายกลางเอ้ย เอาเป็นนี้แล้วกัน เบ้ง โว้ว รองเท้าคืออะไร กูโดนส้นตีน ว้าว เรากดไหนเนี่ยเอา เราเริ่มหมายได้ด้วยเอาอันนี้ ประตู หมายเลข52นะครับผมแล้วเราทำอะไรได้มั่งเรากดแล้วไม่ได้นะครับผม เอาละสำรวจห้องนี้มีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นรูปภาพดินน้ำมันนะครับผม เอาละเอ้ยมีมีดปักด้วยเอาไปแทงไอ้ผีรถเข็นนั่นได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้นะครับผมเอาละ5 สู่52ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เรากดได้ไหม52เปิดไหม แล้วต้องมาสับอันนี้ด้วยเหรอปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บ เอ้ากดไม่ได้นะครับผม คืออะไรอ่ะ มันต้องมีรหัสมากกว่านี้เหรอ อ๋อหรือว่ามันตามอันนี้เนาะใช่ไหม งั้นห้องเรามีไหมห้องเรา ชับไม่มีนะครับผมเกมนี้วิ่งไม่ได้นะฮะมันวิ่งได้แค่นี้นะครับผม อุ้ยสะดุ้ง อันนี้1อยู่ท้ายนะครับ1อยู่ท้าย3อยู่กลาง เฮ้ย มีอะไร เอ้าเปิดปิดได้ด้วยฮะ1อยู่ท้าย3อยู่กลางห้องนี้ไม่มีอะไรเนาะ งั้นก็น่าจะเป็น5 2 3 1ถูกไหมโอ้ ถูกด้วย ใช่ไหม เมื่อกี้ใช่ไหม โว้ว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  สวัสดีครับ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมทีวีเปิดได้เปล่าเปิดไม่ได้นะครับผม เมื่อกี้ ไอ้ผีนี่ดีกว่า กุสเตน โอ้ยมีอนาโตมีด้วยนะฮะ รูปภาพโบราณ เอาละ เปิดเลย เอ้ย เอ้ย ใครบ่นไรใครบ่นไร ทืบเด้กระทืบเด้ เอาแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ ครับ เราเดินไปไหนไปไม่ได้นะครับ ว้าย เราต้องหากุญแจเหรอครับหรือยังไงเทียนไข มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะเก็บได้นะฮะ ไอ้ประตูนั้นเราจะไปยังไง เอาละ ลองหาของกันนะครับผม ไฟฉายเกมนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมรู้สึกมันมืดมืด มันช่วยอะไรไหมเนี่ย แล้วก็ ต้องไปยังไงต้องไปทางไหน เอ้ย อ๋อ เฮ้ยลุงช่วยได้เยอะเลย กดดิ ว้าวโอ้มีเสียง มีตัวอะไรมาเนี่ยอ๋อประตูนี้เปิด ว้าว ส่องก่อนมีตัวอะไรเปล่า เอ๊ะ นานว่าอย่างวะ เฮ้ย เจ๊ เอาเจ๊ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ โว้เจ๊หัวแบะนะครับผม โดนเราเนี่ยแหละแล้วไอ้ข้อความนี้มันอ่านว่าอะไรเอาช่างมันแล้วกันนะ เอาละเรามาอยู่ที่ เฮ้ยใครบ่นอะไร ใครบ่นอะไรวะ เอาละมันจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม ไม่ทำอะไรใช่ไหม เฮ้ย รู้สึกมันขยับได้ คงไม่มีอะไรหรอก ว้าว เอาเกมนี้มาเพื่อดูผีขี้ใช่ไหมเนี่ย ว้าวเมื่อกี้ไปห้องนี้นะลองตามไปนะครับ ไปได้ไหม เฮ้ยแม่งล็อกด้วยเด้ เอาละ งั้นเราห้องนี้ ห้องนี้ว้าว ห้องอะไรวะเนี่ยเอาไปตามลูกศรนะผมเอ้ย เดี๋ยวตามหลังมาเปล่า ไปครับ วูเอ้า มีกุญแจ แล้วก็มี bro man อีหยังก่อ วู้เฮ้ย แอบมองตูดผมเหรอ แม่งหนีอีกแล้ว แม่งไปไวเหลือเกิน ตามไปครับตามไปเราได้กุญแจมาแล้ว เราตามไปนะครับผม Let's go เอา เปิดประตู หนีไม่รอดหรอก มีตัวอะไรมาแค่นี้ ฮัลโหล อิด มาติดอยู่ในนี้เหรอฮะ โอ้ยดูโทรมขึ้นเยอะเลย มันชี้ไปทางนู้นนะครับผม เอาตามไปเอ้าเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง เอาละมีตัว โอ้ย เฮ้ย ออกไป ออกไปอย่าเข้ามา เอา แตกเฉย ขออีกเทคอู้สะดุ้งเลยเอ้า ตายอีกแล้ว เอาเราต้องไปทางไหน เอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้านะเว้ย เฮ้ยจูก่อนจูก่อน เราออกมาช่วงนี้นะครับอ้าว มาตามเรามาไม่ได้นะ อ้าว เอ้า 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 สงสัยต้องยอมตาย โอ้ย <laughs> เราต้องไปตรงไหนเราต้องไปทางนี้ดิ เราจะไปหันหลังกลับไปมองแล้วผม อย่าตามมาขวาร้ายซ้ายดีเอาขวาผิดเอ้ยซ้ายผิดดิเอาไปทางไหนไปทางไหนอ่ะทางขวาไปเอาทางขวาตันอ่ะเรียบร้อยกูตายห่าอีกแล้ว โอ้ no อย่าเข้ามา <laughs> เสียงมันดังไปไหมทุกคน เอาละเราอีกทีนะ อีกทีนะครับผม ขวาร้ายอ้าวไปซ้ายไปซ้าย เอาไปทางนี้นะครับแล้วก็มาทางนี้นะครับผมเฮ้ยไอ้โง่ตามมาไม่ทันหรอก เอาละเอ้ย แม่งก็ขยันจำสแกร์เหลือเกินไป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  เอ้ยใครเขารอบตัดแถวนี้เนี่ย ลุง มันไหมเนี่ย ว้าว ฟีดปิ้ว เอาละเฮ้ยมีอะไรเก็บได้ไหม เฮ้ย โอ้ my god มันช่างทรมานเหลือเกินโดนเหล็กเสียบตูดเนี่ย เอาละเรากดอะไรได้ไหม มีอะไรให้เราค้นเปล่า ไม่มีนะครับผมงั้นเราก็เดินไปทางโน้น ลุงเขาก็ รถน่าจะแรงน่าดูนะฮะ เอาละ เราทำอะไรได้มั่งกับตรงนี้ เราทำอะไรได้บ้างเอ๊ มีใครอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าจุกู ไม่น่ามีนะไม่น่า จะมีนะครับผม เอาละ ไปต่อ โอ้ my god ศพเต็มเลย อะไรกันนี่นี่มันคือที่ไหนมันคือโรงพยาบาลเหรอ โรงพยาบาลบ้าเหรอหรือยังไงทุกคน เอาละเราก็จะอุ้ยเอาติดโอ้ย ดุ้งโหยงเลย มันหลุดออกมาจากเหล็กได้ไงเนี่ยว้า ไม่อยากเล่นต่อแล้ว ผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะแต่ สะดุ้งอ่ะ มางี้สะดุ้งอ่ะ นี่มึงอะไรมึงเป็นแวมไพร์ไหมเนี่ยมึงตามแวมไพร์ไหมเนี่ยมีกรงมีเหล็กด้วย เอาละเอ้ยเจ๊ เมื่อกี้มันอะไรมันรั่วออกมาวะสะดุ้งเลยนะทุกคนโหยงเลยแหละเมื่อกี้ นี่ล่ะ ไม่มีนะครับผม มันต้องไปทางไหนอันนี้เปิดได้ไหม อ้าว อันนี้เปิดไม่ได้สงสัยต้องหากุญแจนะครับผม เอาลองเดินไปข้างหน้าก่อนเผื่อมีกุญแจนะ ฮัลโหล โว้ มีดอกกุหลาบด้วย โอ้ my god ผมแค่จะแวะมาเอากุญแจ เอาไม่ได้ด้วย คือเราต้องสมยอมใช่ไหมทุกคน โอ้ยลุง โอ้ เบาๆหน่อยนะครับผม โอ้ my god โอ้ตาย อันบักเอก เอ้าไม่ตายนะครับผมเราเอากุญแจ อ๋อแสดงว่าเราสมยอมไปแล้วใช่ไหมทุกคนผมเลยได้กุญแจมาเนี่ย โอ้ my god โดนบักอิมเมจได้อันใหญ่เด้ ทิ่มเข้าไปที่ลูกตานะ เอาเปิดเด้ ไม่เปิดนะ เอาเปิด เย้ เกมนี้มันนานไม่ได้เห็นมันเป็นเกมสั้นๆนะเลยลองซื้อมานะครับผม เฮ้ยเสียงอะไร เสียง โอ้ โอ้ยชิตทำอะไรเนี่ย ลุงจะกลายพันธุ์เหรอเป็นเดอะฮักใช่ไหมเนี่ย เอ้าเสียงหายแล้วนะทุกคน เอาละเดินไปครับ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ้าก็เป็นไปได้ยังไงไม่มีอะไร เอาละ เอ้า ห้องนี้เหมือนห้องตอนเริ่มเกมเลยนะฮะ จบแล้วเหรอ What the heck อีหยังก่อน เฮ้ย ง่ายนิ้วกลางกูอีกแล้วนะไอ้ดงกูสะสมยอมมึงเด้ รอบนี้ ใส่กูใส่หมดเอ้า เอ้ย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  คืออะไรวะ อะไรวะเนี่ยคือ เสีย20 กว่าบาทเพื่อมาเล่นเกมวันนี้นะ ก็คือมันก็จบเกมแล้วด้วยนะขอบคุณที่เล่น ครับ อ้าว เด้งออกข้างนอกเลยนะครับผม เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครที่ ชอบเล่นก็ใครที่ ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมถ้า การกดไลค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าการกดไลค์ของทุกคนแค่หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะแสดง ให้เห็นว่าเราเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะแล้วมันก็จะไปโผล่ในช่องไม่ใช่ดิมันก็จะไปโผล่หน้าแรกของ YouTube นะครับเป็นแบบว่าทุกคนแบบชอบคลิปของผมอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวรอบหน้าจะเอา เกมผีมาปั่นอีกนะครับผม <laughs>